ส่งมาตรา 39 มา 248 งวดนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ คำถามจากทางบ้าน เราส่งประกันสังคมมาตรา 39 นะครับ ส่งไป 248 งวด แล้วหยุดส่งถ้าอายุ 55 จะได้รับบำนาญเดือนละเท่าไหร่คะนะครับ สอบถามมาจากคลิปวิดีโอเงินบำนาญชราภาพมาตรา 39 ส่งครบ 180 เดือนได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นั่นเอง อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าเงินบำนาญ นะครับของประกันสังคมมาตรา 39 จะยึดนะครับจะคำนวณจากฐานเงินเดือนตัวเลขเดียวเลยคือ 4,800 บาทนะครับซึ่งจะเป็นฐานที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพด้วยเช่นเดียวกัน 248 งวดนะครับหาร 12 จะเท่ากับ 20.6 นะครับก็ต้องปัดลงนะเพราะมันไม่ จำนวนปีไม่ถึง 12 นะครับมันก็ถือว่าไม่ได้ส่วนต่างในส่วนของ เงิน เพิ่มนะครับเงินบวกเพิ่มอีก 1.5% นะครับของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตีไปก็คือ 20 ปีนะครับส่งมา 20 ปี มาคำนวณกันนะครับ 20 ปีด้วยจำนวนนะครับฐานที่ใช้คำนวณคือ 4,800 บาทนะครับ20 ลบ 15 เพื่อหาจำนวนปีส่วนเกินก่อนนะเท่ากับ 5 ปี 1.5 คูณ 5 นะครับ 1.5 มาจากการบวกเพิ่มทุกๆ 12 เดือนนะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 20 บวก 7.5% นะครับ20 บวก 7.5% เท่ากับ 27.5 นะครับ 27.5 ของ 4,800 บาทนะครับเท่ากับ 1,320 บาทที่ทางคุณผู้ถามนะครับจะได้รับนะครับ 1,320 บาทนะจะได้รับตลอดชีวิตเลยเป็นเงินบำนาญของ คุณผู้ชมนะครับ ในกรณี การส่งเงินประกันสังคมนะครับปีอื่นๆล่ะนะครับผมก็มีคำตอบมาให้ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าคุณส่งมา 35 ปีนะครับก็จะได้รับ 2,400 บาทส่ง 34 ปีนะครับ 2,328 บาทส่ง 33 ปี 2,256 บาทส่ง 32 ปี 2,184 บาท ส่ง 31 ปี 2,112 บาท ส่ง 30 ปี 2,040 บาทส่ง 29 ปีจะได้รับ 1,968 บาทส่ง 28 ปีได้รับ 1,896 บาท ส่ง 27 ปีได้รับ 1,824 บาท ส่ง 26 ปีได้รับ 1,752 บาท ส่ง 25 ปีได้รับ 1,680 บาทส่ง 24 ปีได้รับ 1,608 บาท ส่ง 23 ปีได้รับ 1,536 บาท ส่ง 22 ปีได้รับ 1,464 บาท ส่ง 21 ปีได้รับ 1,392 บาท ส่ง 20 ปีได้รับ 1,320 บาท ส่ง 19 ปีได้รับ 1,248 บาท ส่ง 18 ปีได้รับ 1,176 บาท ส่ง 17 ปีได้รับ 1,104 บาท ส่ง 16 ปีได้รับ 1,032 บาท ส่ง 15 ปีได้รับ 960 บาทนั่นเอง นะครับ นะนี่คือจำนวน การส่งนะครับจำนวนปีเท่าไหร่ถึงจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับเท่านั้น คุณผู้ถามนะครับส่งมา 20 ปีก็จะได้รับตามนี้เลยนะครับ 1,320 บาทนั่นเองนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามประกันสังคมนะครับให้ทุกท่านได้กระจ่างเอง